ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ พามาดูสระบัวนะคะ สวนหย่อมนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ พามาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นอากาศเปรี้ยงเลยเนาะ บัวมันไม่บานนะคะ บัว อันนี้ก็เป็นสระบัวนะคะ นี่ค่ะสระบัว ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่ามันตอนนี้มันเที่ยงเนาะ เวลามัน เที่ยงกว่าๆแล้วเนาะ หรือบ่ายโมงแล้วก็ไม่รู้เนาะ มันยังไม่บานนะ ไม่ถ่ายคลิปหันกล้องไม่ได้ไม่รู้เนาะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ปลายฟ้า channel นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่สวนเนาะสวนหย่อมสวนหย่อมนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะนี่เห็นไหมคะ เห็นปลายฟ้าไหมคะ นู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ จะมีดอกไม้เนาะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาไอ้นี้ ถ่ายซิลฟี่เนาะ วันนี้ก็จะมีต้นไม้อยู่กลางเลยนะคะ ต้นไม้อยู่กลางเลย ต้นอะไรเนาะน่าจะเป็นต้นกงกลางเนาะ เขาปล่อยไว้ให้ต้นใหญ่เลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเกาะ โกงกางนะคะ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กิ้งกระลิง